นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ทาง YouTube ที่ติดตามร้านขายเครื่องเสียงรุ่งโรจน์หรือเด๊นท์บางบ่ออยู่นะจ๊ะแล้วก็สวัสดีคุณพี่คุยไปคุยมาเป็นแชมป์รายการกิ๊กดูคนใหม่ล่าสุดของปีที่แล้วเนาะ
ครับ สองปีที่แล้ว
เงาเสียงอาจารย์ไข่
สองแค่สองสมัย
สองแชมป์ของสมัยเลยนี่โอเคนะครับ วันนี้เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็มาจัดเป็นไม้สายเนาะ นะครับอ่าเอาไปใช้ร้องอะไรนะพี่
เปิดหมวก
ร้องเปิดหมวกนะครับ สามารถเจอได้ตามตลาดไหนเอ่ย
แถวสระบุรีครับ
อ๋อส่วนใหญ่ไปสระบุรีใช่ไหม
ครับแก่งคอย
อ่ะเมื่อกี้พี่พูดห่างปากไม่ดูดมากเลยนะ
อะไร
อ่าเมื่อกี้พูดอย่างเงี้ยคือไม่ได้ตะเบงนะครับโอเคก็เดี๋ยวขอหนึ่งผลงานเพลงเนาะพี่เนาะ
ครับได้ครับ
เป็นเกียรติอย่างมากนะพี่ดีใจมากขอบคุณจริง
ได้ครับผม
บางครั้งหัวใจไหล เหนื่อยท้อแท้นางสาวคนดี หนทางยาวไกล หนทางยาวไกล ก้าวไป คนเดียว โลกนี้มันซ้ำซ้อน ผู้คนผู้สร้าง ยื้อแย่งเพียงเส้นทาง เส้นทางที่เดิน ยอมมองกันมากไหม เหนื่อยล้ากันเท่าไร อีกครั้งที่คู่ น้ำตาไหลออกมา เขาหัวใจใส เหนื่อยสมฝืนสะอื้นคนเดียว ขอเพียงหนึ่งเดียว คือใจ ของเธอ ยิ้มเพื่อปลอบโยนคนที่เดียวดาย
เอาสองเพลงไหมหรือว่าเอาแค่สอง นะ อ๋อ ก็ นิดๆหน่อยๆพอพี่ครับฝากร้านนิดนึง ช่วยโปรโมทร้านให้ผมหน่อยร้านขายเครื่องเสียงวิโรจน์หรือเดนกลางแจ้ง อ่าหรือเดนบางบ่ออ่า ชื่อเล่นผมเดน เดนบางบ่อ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 ใช่ ก็ใส่ไม้หน่อย
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ร้านลุงโลดนะครับผมจากคุณ เด๊นท์บางบ่อนะครับผมผ่านผ่านไปผ่านมานะครับขาเข้ากรุงเทพนะครับก็อยู่ด้านซ้ายมือเนาะ เลยสามแยกบางบ่อมาใช่ไหม นิดนึงนะครับสังเกตอยู่ซ้ายมือนะครับป้ายใหญ่เลยนะครับร้านลุงโลดนะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
อ่ะ ขออีกนิดนึงพี่เดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่าพี่คือใครรอบหลังอันนี้พี่ได้แชมป์
อ๋อ อาผมได้แชมป์เงาเสียงอาจารย์ไข่มาริโอน่าครับจากรายการคลิกดูสงครามเพลงเงินล้านนะครับ
อ่า
แชมป์สองสมัยนะครับ
แล้วก็ฝากติดตามทาง YouTube ได้นะเมื่อกี้เห็นแล้ว
ฝากติดตามทาง YouTube ได้ด้วยนะครับ
พิมพ์คำว่าอะไรพี่
พิมพ์คำว่าอ่าเงาเสียงอาจารย์ไข่คลิปดูล่าสุดก็จะขึ้นหน้าหน้าหนึ่งเลย
โอเค
นะครับ
แล้วก็ฝากงานถ้าเกิดมีใครอยากหางานอะไรประมาณนี้
อ่าได้ครับติดต่อผ่านร้านพี่ลุงโรจน์ได้เลย
โดยตรง ไปเจอพี่ได้ที่ไหนบ้าง
อ่าโดยตรงมันผมเป็นคนที่หาตัวยากนะ
โอ้โหลึกลับอีกแล้ว
ลึกลับ อ่าถ้าอยากจะไงก็เดี๋ยวติดต่อไปที่ร้านพี่แล้วกันเดี๋ยวผมจะเขียนเบอร์โทรไว้ให้
โอเคงั้นได้งั้น จ้ะงั้นขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ